โอ้โอ้เดทของเขาแล้วโอป้า โอ้잘했어 โอ้잘했어 ต้นกล้วยเหมือนที่ไทยเลยค่ะ โอ้ยเขินเขินเขินนะ
안녕.
잘 먹으세요. 찬우 잘했어. Chanwoo Omma 봐봐. 하나 둘 셋. 어 귀여워. 찬우 귀여워. 와 바람 있네. 아 바람 있어요. 찬우 거 좋아요. 와 예쁘네 예쁘네. 찬우 거 너무 예쁘네. 어 잘했어. 엄마 봐봐. 찬우야 엄마 봐요. 오, 오เดทของเขาแล้วโอป้า ก็จะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ แต่ว่าคนยังมาเรื่อยๆนะคะ ดูสิข้างหลังเราถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะถ่ายตรงไหนก็สวยดูนู่นกว้างไปถึงนู่นเลย ยาวไปถึงนู่น พาชันอูแวะมาวิ่งเล่นที่สวนนะคะ ทุกคน สวนข้างหลังเรานี่เอง สวนนี้พวกเคยถ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ่ายตอนกลางคืนเนาะ นี่นี่ลูกเราไปแล้วชันอุยารอก่อน ชันอุยารอแม่ก่อน อ่ะไปไม่รอแม่เลยจ้ะ ชันชานี ชันชานีอ่ะ โอ้ไม่กลัวเลยเหรอมันสูงอยู่นะลูก นะทูเซชีชักว้า ดูดูนะ ไม่กลัวนะจ๊ะ อีดีว่าอีดีว่าขึ้นมาเร็วขึ้นมา 오, 앉아, 앉아.
아이고.
잘했어. 아빠 봐요, 언니?
하나, 둘.
아, 오, 잘했어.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  왔어요. <laughs> 어, 어, 어. 잘했어. 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมพอดีนะคะ ก็เป็นวันไหว้ของคนเกาหลีนะคะ วันนี้คนเกาหลีก็จะไหว้ตอนเช้านะคะ แล้วตอนบ่ายก็จะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็เลยอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกก็คงจะเจอคนเยอะนะคะ ก็เสี่ยงหลายๆอย่างนะคะ เราก็เลยอยู่บ้านกันนะคะ วันนี้บุ๊กก็จัดต้นไม้ค่ะ เปลี่ยนกระถางต้นไม้สองต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเรากินข้าวกันนะคะทุกคน วันนี้ส่วนใหญ่คนก็ไม่ออกไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านกันนะคะ รถจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย กิมจิจิกิ สนุกกินข้าวนอกบ้าน กินนอกระเบียง อร่อยไหมคะลูก กินข้าวนอกบ้าน อืม เหมือนไปแคมปิ้งเลยเนาะ 그냥 여기 좋아. 다 모기 없어. 맛있어? 음.
아, 뽀뽀, 어, 뽀뽀. <laughs> 아이고, 좋아, 좋아. 아, 뽀뽀. 음.
มีดาวด้วย ดาวเคียงเดือน 안녕 สวัสดีวันที่สามค่ะทุกคน วันนี้แผนของเรานะคะ ก็คือไปดูทุ่งหญ้าสีชมพูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปตลาดหาอะไรกินกันนะคะ ตามไปเลย ถึงแล้วค่ะ ทุ่งหญ้าสีชมพูของเรา มีแค่นี้ มันนี้ไม่เยอะนะทุกคน พอได้ถ่ายรูปเนาะ ตรงนี้ก็สวยนะทุกคน ฟุ้งฟริ้ง มันฟุ้งฟริ้งมากเลย นี่นะคะ ดูใกล้ๆ ดอกเป็นสีชมพู ฟุ้งฟริ้งมาก ชชชชนะ Chanwoo Omma 봐봐. 찍고 있어, 찍고 있어.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time.
ถึงตลาดแล้วจ้า คนก็เยอะอยู่นะ วันนี้เราก็จะไปซื้อกุ้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้ากุ้งนะคะ แล้วก็กุ้งจะถูกกว่า ช่วงนี้ก็เป็นหน้ากุ้งนะคะ กุ้งก็จะถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิโลละเท่าไหร่ ส่วนใหญ่อาหารพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น จะเป็นปลาทะเลนะคะ ทุกคน ไม่ค่อยมีปลาน้ำจืดนะ แต่ปลาน้ำจืดคนเกาหลีเขาก็กินนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่กิน เดี๋ยวเราดูร้านนี้ เซลนี่โอเค คนเยอะอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดนะคะ คนเยอะมาก โอ้หอย หอย หอย อันนี้เป็นปลาดิบ
꼴뚜기, 꼴뚜기.
อืม 이거 얼마예요?
어떤 거?
꼴뚜기.
이모님, 이거 어떻게, 어떻게 돼요? 이만 오천 원.
อืม ปลาหมึกตัวเล็กๆ ปลาไหล นี่ดูหัวมัน ตัวใหญ่มาก แวะมาซื้อกระถางต้นไม้นะคะทุกคน ได้ต้นไม้มาอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวเราไปหากระถางให้น้องกัน อยู่ชั้นนี้ไหม น่าจะชั้นนี้แหละ นี่ไงกระถางต้นไม้ โบจะซื้อกระถางพลาสติกนะคะทุกคน เพราะว่า กระถางแบบนี้ใช้ไม่ได้ ฉันอูทำแตกแน่นอน เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกระถางต้นไม้ของเรา ได้กระถางต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโบก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน มื้อเย็นของเราค่ะทุกคน แล้วก็มีส้มตำโบกินส้มตำจะหมดแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันยองอันยองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็เจอกันวันที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้โบก็อยู่ที่ห้างนะคะ ออกมาซื้อของใช้ให้ชานูนะคะ ก็วันนี้นะคะ ของใช้เด็กก็ลดราคานะคะ เราก็เลยมาช้อปปิ้งกันเนาะ เดี๋ยวไปซื้อของใช้ให้ชานูกันนะคะ เดี๋ยวโบพาเดินไปดู คนเยอะมากนะคะทุกคน หมอนนี้น่ารักมากเลย ชานูสวัสดีครับก่อน <laughs> ชานูเบื่อแล้ว ดูยกขาขึ้นสูงมาก ชานูยกขาขึ้นทำไมลูกเอาขาลง เดี๋ยวโดนคนอื่น ตอนนี้เอาขาลง อันนี้ก็เป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ บ้านเราใช้กระดาษทิชชู่เปียกของเด็กนะคะ ก็คือใช้ด้วยกันเลยทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ จะได้ไม่ต้องแยกกันเนาะ สะดวกดี ตัวนี้ก็ ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็ส่วนใหญ่เวลาซื้อของใช้เด็กนะคะ เราก็จะมาซื้อช่วงที่มีโปรลดราคานะคะ ทุกคนมันจะได้คุ้มเนาะ ก็ที่นี่ก็ถือว่าจัดโปรบ่อยนะคะ ในห้างเนาะก็จัดเดือนละครั้งได้นะคะ อันนี้แพมเพิร์สเด็ก แต่ว่าชนูไม่ได้ใส่แพมเพิร์สแล้วนะคะ อันนี้แปรงสีฟัน อันนี้ครีมอาบน้ำเด็ก นี่ชนูเขาใช้ยี่ห้อนี้ <laughs> 시작! 어, 안 돼? 힘 없어? Oh my god, 힘 없네. 시작!
아니, 하나만 잡아, 안 돼.
นี่นะคะทุกคนเป็นโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะ แต่เรามาวันนี้ปิดนะคะ เข้าไม่ได้ เพราะว่า น่าจะปิดช่วงหยุดยาวเนาะ ตรงนู้นมีต้นกล้วยด้วยอ่ะ เดี๋ยวโบจะไปถ่ายต้นกล้วยให้ทุกคนดูนะ ต้นกล้วยเหมือนที่ไทยเลยค่ะ โบเพิ่งเคยเห็นเขาปลูกนอกบ้านได้นะ ไม่รู้ว่าหน้าหนาวจะตายไหม ต้นต้นใหญ่ด้วยน่าจะปลูกมานานแล้ว ปกติไม่ค่อยเห็นเกาหลีปลูกต้นกล้วยเนาะ เป็นบ้านเขานะคะทุกคนไปแอบถ่ายเขา โอ้ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก ก็จะ
아빠한테 올까? 아빠한테 와봐. 일로 와봐. 하나.
안녕. <laughs> 안녕하세요.
엄마, 엄마 따라가자, 엄마 따라.
엄마 같이 가. อุ้ยตรงนี้สวยมาก เหมือนมันเป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ว่าหมูอิโซเซอิโซเซอิโซ
안에 뭐 있어 요? 와!
없네
짹짹짹짹 새 없네. 어떡 해.
<laughs> มันจะมีนกเหมือนในการ์ตูนเหรอลูก มันไม่มีนกเหมือนในการ์ตูน อืมเจ๊เขามีสวนผักด้วยนะคะทุกคน
한번 천천히 아빠 손잡고.
แล้วเขามีสวนผักด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปดูสวนผักเขาปลูกผักสวยสวย ผักสวยมากเลย นี่ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นหัวไชเท้า อันนี้น่าจะเป็นผักกาดเนาะบ้านแบบอากาศดีมากเลย
어.
ฉีดเตรียมตัวโดนฉีดยาครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย คนเยอะอยู่นะ มีทีวีให้เด็กดูด้วย ชานุหลับจะโดนฉีดยาแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย เสร็จแล้วค่ะ มีเด็กร้องไห้ เออ มีเด็กร้องไห้กำลังนอน โดนฉีดยาเลย อ่ะ อาป้า อาป้ากำลังไปซื้อยานะคะ อันนี้เป็นร้านขายยา เราต้องมีใบจากโรงพยาบาลนะคะ ไปที่ร้านขายยาเนาะเขาถึงจะจ่ายยาให้เราเรากำลังเดินหาร้านผลไม้ อืมอันนี้ร้านดอกไม้ ดอกไม้ปลอมเหรอ อ๋อร้าน
정 하네, 정화.
นี่ไงร้านผลไม้ 사과 어떤데?
사과는 어떻게 해요? 여섯 개 오천 원.
어, 안 그래, 이거 해.
저 세 개 오천 원. 이거?
여섯 시, 응.
이거 여섯 개 주세요.
ลูกพับ ก็อันยองถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ข้างนอกฝนจะตกนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ไปเที่ยวโรงเรียนสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนเนาะแล้วก็ไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ทานข้าวกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันหยุดก็เร็วมากนะคะ วันหยุดผ่านไปเร็วมากนะคะ แป๊บๆก็ห้าวันแล้ว ข้างหลังอาจจะรกนิดนึงนะคะทุกคน เราเพิ่งกลับถึงบ้านยังไม่ได้เก็บบ้านเลย ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยาวมากนะคะ ถ่ายห้าวันเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดห้าวันนะคะสำหรับคลิปนี้โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้โบด้วยนะคะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 안녕 Chanwoo 안녕 Chanwoo 안녕 안녕 ไปไป ไปไปโอ้ยเขินเขินเขินหนักมากโอ้เก่งมากค่ะหนูเขินเหรอคะโอ้แม่หนูเขิน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수 가 없 었지.
그 거 아 니야?
뒤로 좀 빼.
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야.